สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกันนะคะในวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม 2565 ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะแล้วก็เราเจอกันทุกวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์เวลาเที่ยงตรงนะคะสำหรับครูเนาะวันนี้ก็จะมาแชร์แบ่งปันเรื่องของสิ่งที่ทำให้เงินวิ่งเข้าหาคุณแบบง่ายๆนะคะแบบง่ายๆอย่างเดียวแค่นั้นก็คือเรื่องของ สิ่งนั้นถ้าเราฝึกจนเกิดความชำนาญเงินมันจะวิ่งมาหาคุณเองโดยอัตโนมัติ นะคะอันนี้คุณลองฟังแล้วก็พิจารณาตามนะคะ แล้วก็ลองคิดตามครูไปเนาะว่ามันจริงหรือมันไม่จริงนะคะมาดูว่า สาเหตุที่เราเงินจะว่าไม่พอใช้ไม่ได้เป็นเพราะเรามีเงินไม่มากพอนะคะแต่เป็นเพราะคุณ นะคะมีทักษะไม่พอนั่นเองนะคะหรือว่าไม่มีทักษะที่ดีพอนะคะที่จะให้เงินวิ่งเข้ามาหาเรานะคะมันจึงทำให้เราหรือทำให้คุณนะคะต้องวิ่งนะคะต้องวิ่งตามหาเงินตลอดชีวิต ถูกไม่ถูกนะคะหลายคน ลองคิดตามที่ครูบอกนะคะว่าถ้าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งจนเราเกิดความชำนาญการที่เราจะชำนาญได้หนึ่งก็คือ รู้กับไม่รู้หลายคนอาจจะบอกว่าเพราะฉันยังเก่งไม่พอฉันฉลาดไม่พอ หรือว่าฉันเรียนมาน้อยนะคะต้นทุนเราน้อยหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นใช้คำว่าข้ออ้างก็ได้นะคะเพราะจริงๆบนโลกใบนี้ของเราจะมีคนแค่สองประเภทก็คือรู้กับไม่รู้ คนเก่งกับคนไม่เก่งจริงๆมันไม่ค่อยมีแล้วค่ะคุณสังเกตว่าก่อนหน้านี้ที่เราไม่เก่งเพราะเรายังรู้สิ่งนั้นไม่มากพอหรือว่าเรายังชำนาญในเรื่องนั้นได้ไม่ดีพอหรือรู้ในสิ่งนั้น ยังใช้คำว่า ยังไม่เกิดความคล่องหรือว่ายังไม่เข้าใจมันถ่องแท้นั่นเองนะคะ ครูยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมติครูจะให้คุณ ทำไข่เจียวเนาะทำไข่เจียวใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่คุณคิดได้ก็คือ ยังไม่เคยทำเราต้องทำไม่เก่งทำไม่เป็นพอเห็นคุณแม่โอ้ยคุณแม่ทำไข่เจียวเก่งจังเลยน่ากินแล้วดูคุณแม่ทำดูง่ายไปหมด ดูแบบชิลไปหมดใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปก่อนที่คุณแม่จะมาชิลอย่างนี้คุณแม่ก็เป็นเหมือนเรามาก่อนคือยังไม่เคยทำไม่มีประสบการณ์แต่เพราะคุณแม่เรียนรู้ไปทำไปแล้วก็ทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆจนคล่องจนชำนาญคุณแม่ก็เลยดูง่ายทีเนี้ยแล้วเวลาครั้งแรกที่เราทำใช่ไหมคะเรายังเก่งไม่พอเรายังดีไม่พอไม่ใช่ว่าเราไม่ฉลาดนะเพียงแต่เรายังไม่รู้ ใช่ไหมคะหลังจากนั้นสิ่งที่คุณจะทำต่อไปก็คือ คุณจะไปถามคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้คุณจะเลือกคนไหนคนที่ไม่เคยทำไข่เจียวมาเหมือนกันกับคุณคนที่ไม่ได้มีความชำนาญคนที่ไม่รู้ใช่ไหมคะคุณจะถามใคร กับอีกคนนึงเขารู้เขาเก่งเขาชำนาญถูกไหมคะ ง่ายๆถูกต้องก็คือคุณจะไปถามคนที่เขาชำนาญคนที่เขาเก่งในเรื่องนั้นๆใกล้ตัวเราก็คือคุณแม่คุณแม่ทำไข่เจียวเก่งไข่เจียวฉลาดคุณก็ต้องไปถามคุณแม่ถูกไหมคะเพราะว่าคุณแม่รู้นี่ นะพอคุณไปถามคุณแม่คุณก็จะได้ความรู้อย่างที่คุณแม่รู้หลังจากนั้นคุณก็จะเอามาฝึกพอคุณฝึกบ่อยๆทำซ้ำๆการทำซ้ำๆนั่นแหละค่ะก็คือการเริ่มที่จะฝึก ความชำนาญให้เกิดขึ้นสมมติว่าคุณต้องทำทุกวันทำทุกวันคุณจะไม่เก่งเป็นไปได้ไหมคุณจะไม่รู้เป็นไปได้ไหมคุณจะไม่ชำนาญเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ไหม ตอบง่ายๆคือเป็นไปไม่ได้เพราะคุณทำทุกวันนี่คุณต้องเกิดความใช้คำว่าความคล่องตัวคุณจะเห็นหรือว่าแก้ปัญหาเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆคุณก็จะทำได้ง่ายขึ้น ใช้เวลากับสิ่งนั้นน้อยลงเพราะว่าคุณรู้วิธีการคุณรู้เทคนิคเห็นไหมคะคุณรู้วิธีการคุณรู้เทคนิคเห็นไหมมันจะต่างจากตอนแรกที่เราไม่รู้พอไม่รู้ทำอะไรมันก็ทำยากทำอะไรมันก็ไม่ถนัดมันก็ไม่คล่อง แต่พอเมื่อเรารู้แล้วทุกอย่างมันจะดูสบายๆง่ายไปหมดถูกไหมคะถูกไม่ถูกเพราะฉะนั้นคุณถึงบอกว่า เมื่อไหร่ที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งจนชำนาญนะคะเงิน มันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองเหมือนอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งที่ครูอยากแนะนำก็คือเรื่องของการปลูกผัก ใช่ไหมคะบางคน ชีวิตเนี้ยซื้อผักทานตลอดจนวันหนึ่งอาจจะเพราะราคาผักมันแพงอาจจะเพราะโรคระบาดเราต้องเริ่มหันมาดูแลสุขภาพก็เลยปลูกผักเองด้วยการศึกษาหาความรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ใช่ไหมคะแล้วเราก็ค่อยๆรู้เรียนรู้ไปทำไปทำไปจนวันนี้เราเป็นคนที่ชำนาญในการปลูกผัก เมื่อชำนาญแล้ว เงินก็จะตามมาด้วยการที่มีคนเห็นเราปลูกผักหรือว่าเรามีการถ่ายทอดองค์ความรู้สำหรับคนที่อยากทดลองปลูกเหมือนเราสร้างเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเอามาเป็นอาชีพหลักในช่วงที่รองานใหม่หรือช่วงตกงานใช่ไหมคะเขาก็จะมาถามเราซึ่งมีความเก่งมีความชำนาญในเรื่องปลูกผักมากแล้วหลังจากนั้นอาจจะมีคนมาขอซื้อ แปลงเป็นเงินใช่ไหมคะบางคนมาขอเรียน มาขอเรียนแรกๆอาจจะเรียนฟรีพอมาบ่อยๆอาจจะเกรงใจอาจจะให้เราคิดค่าสอน เห็นไหมคะเกิดรายได้หรือบางคน หมายถึงว่า ขี้เกียจเตรียมของเนาะไม่รู้ว่าเราจะไปซื้อของในการลงมือทำครั้งแรกยังไงจะต้องเตรียมอุปกรณ์อย่างไรแล้วไม่รู้ว่าต้องไปติดต่อซื้อของเหล่านี้ที่ไหนอาจจะให้ผ่านเราหมายถึงว่าให้เราซื้อมาให้หน่อยว่าการที่เราจะลงมือปลูกผักครั้งแรกเราจะต้องซื้อเมล็ดพันธุ์จากไหนได้บ้าง ซื้ออุปกรณ์ในการปลูกสำหรับทานบริโภคในครอบครัวตัวเองเล็กๆต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเขาไม่รู้แหล่งไม่รู้ว่าราคา ใช่ไหมคะอาจจะให้ เราเป็นคนซื้อให้หรือว่าขอซื้อผ่านเราเกิดเงินไหมเกิดเงินแต่การที่มันจะเกิดเงินต้องย้อนกลับไปที่ครูบอกก็คือเราเก่งในเรื่องนั้นมากพอเรามีความชำนาญในเรื่องนั้นมากพอกลายเป็นว่าเงินวิ่งเข้ามาหาเราจากการที่เรากลายเป็นคนชำนาญในเรื่องนั้น เมื่อก่อนถ้าเราไม่เก่งไม่ชำนาญเราต้องวิ่งหาเงินถูกไหมคะ วิ่งไปหาเงินเงินมันช่างหายากเหลือเกิน งานมันช่างแบบ ทำลำบากเหลือเกินเห็นไหมคะ อารมณ์ฟิลมันจะตรงข้ามเลยเนาะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตายินดีต้อนรับค่ะวันนี้ครูเต่ามาแชร์แบ่งปันเรื่องของ วิธีง่ายๆที่จะทำให้เงินวิ่งเข้ามาหาเราก็คือเราต้องใช้คำว่า ฝึกฝนทักษะอะไรสักอย่างหนึ่งจนเราชำนาญหรือว่ามีความรู้ในเรื่องนั้นจนเราสามารถถ่ายทอดคนอื่นได้แล้วเงินมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเองครูยกตัวอย่างเรื่องของการปลูกผักนะคะปลูกผักอันนี้มันใกล้ตัวมันเห็นภาพชัดมากก็คือเราชำนาญในเรื่องการปลูกผักสลัด นะคะปลูกผักสลัดไม่ว่าจะปลูกกินเองขยายฐานนะคะขยายฐานจากเรากินเองในครอบครัวเอาไปฝากเพื่อนเอาไปฝากญาติจนคนรอบบ้านเห็นแล้วเขามาขอซื้อหรือบางคนอยากปลูกเหมือนเราบ้างก็ขอมาเรียนใช่ไหมคะขอมาเรียนบางคนเกรงใจถ้าจะให้เราสอนฟรีบางคนก็ขอให้เราคิดค่าสอนเห็นไหมคะเราไม่ได้ออกจากบ้านแล้วเราก็ไม่ทำอะไรยากเลยนะเขามาขอให้เราสอนหรือบางคนที่ใช้ว่าเจ๋งกว่านั้นก็คือ ให้เราสอนด้วยแล้วก็ให้เราช่วย ซื้ออุปกรณ์หรือว่าเตรียมว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้ในการลงมือทำครั้งแรกนะคะไม่มีประสบการณ์แต่อยากให้เราซึ่งเป็นคนมีประสบการณ์อยู่แล้ว เลือกอุปกรณ์มาให้หน่อยเลือกเมล็ดพันธุ์ให้หน่อยเลือกอุปกรณ์แล้วก็สอนวิธีการแบบ basic ทำเองที่บ้านได้ง่ายๆซื้อเป็นชุดเราอาจจะมาเตรียมให้เป็นชุดสำหรับฝึกทำครั้งแรกก็ได้เห็นไหมคะอันนี้คือเงินมันเข้ามาจากการที่เราเก่งในเรื่องนั้นๆจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้ค่ะเอาเรื่องที่เราชอบเรื่องเดียวก็ได้สมมติเรื่องกินใช่ไหมคะเรื่องกินเนาะ สมมติคุณเป็นคนชอบกินผัก ใช่ไหมคะกินผัก ทีเนี้ย ถ้ามีคนที่เขาสนใจเรื่องการกินผักเหมือนกันเขามาถามคุณแต่คุณเป็นคนที่ใช้คำว่า เก่งในสารพัดผักอะ่ะเพราะคุณชอบกินคนที่มาถามเรื่องผักนู่นนู่นนู่นคุณสามารถตอบได้อธิบายได้เล่าให้เขาฟังได้ว่าผักตามฤดูกาลมันดีอย่างไรแล้วฤดูกาลที่มันใกล้เรา เราควรเลือกกินผักแบบไหนแบบไหนมีประโยชน์กับใช่ว่า สุขภาพอนามัยของเราอย่างไรเราสามารถอธิบายได้จนบางคนก็อาจจะบอกว่าอุ๊ยเขาจำไม่ไหวอ่ะ พี่ช่วยเขียนเป็นแบบสูตรลับเป็นเล่มเล็กๆให้ได้ไหมหรือว่าพี่เขียนแชร์ประโยชน์เหล่านี้ของพืชผักเนี่ยลงใน Facebook ส่วนตัวของพี่ได้ไหมหนูจะเข้าไปติดตามเพจของพี่เขียนให้ความรู้อย่างนี้หน่อยพอเราแชร์อย่างนี้บ่อยๆหลายคนอาจจะบอกว่าพี่ลองรวมเล่มดีไหม ขายเป็นแบบพ็อกเก็ตบุ๊กหรือว่าทำเป็นอีบุ๊กขายเห็นไหมคะเมื่อเราชำนาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งหมายถึงว่าตอนแรกเราอาจจะไม่มีความคิดเรื่อง เอาสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นเงินหรือว่าเป็นอาชีพเสริมแต่เริ่มมีคนเห็นว่าเราเก่งเรื่องนี้แล้วเขาขอคำแนะนำแบบนี้ ขอความใช้คำว่าอนุเคราะห์ให้เรารวบรวมเป็นแบบนี้พี่ ขายมาเป็น ใช้ว่าเป็นคอร์สก็ได้ขายมาเป็นอีบุ๊กก็ได้รวบรวมแชร์แบ่งปันฟรีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเราจะเห็นว่าเอ้ย อะไรที่เราเก่งมากๆหรือว่าชำนาญรู้ในเรื่องนั้นสุดๆอ่ะ มันสามารถดึงดูดเงินสร้างรายได้ให้เราได้แบบง่ายๆแบบนี้เองแต่ว่าถ้าใครหลายๆคนยังตัดเพราะว่า เรายังเก่งไม่พอ เรายังดีไม่พออันนี้ครูบอกเลยว่าจริงๆอ่ะคนเรามีแค่รู้กับไม่รู้ อันนี้การันตีจริงๆนะคะเพราะว่ามีหลายๆเรื่องที่ครูเองก็เป็นว่าเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่า เราไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นเนาะเราไม่ได้เก่งเหมือนเขาเราไม่ได้มีความชำนาญเหมือนเขาเราทำไม่ได้หรอกพอเราไปศึกษาแล้วก็ไปฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาบอกว่า เขาก็มีความคิดแบบนี้เหมือนกันแต่พอไปดูจริงๆไปพิจารณาตัวเองจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเก่งกับไม่เก่ง มันมีแค่เรื่องรู้กับไม่รู้แค่สองอย่างแต่พอเรื่องไหนที่เราไม่รู้เรามักจะไม่ศึกษาหาความรู้ต่อมันก็เลยทำให้เราไม่รู้เรื่องนั้นอยู่ต่อไปมันก็เลยทำให้เราตอกย้ำว่าเอ้ยที่เราไม่เก่งหรือว่าที่เราไม่รู้เพราะเราไม่เก่งแต่จริงๆไม่ใช่เพราะเราไม่หาความรู้ต่อแต่พอมีเรื่องไหนที่เราชอบแล้วเราสนใจแล้วเราไปหาความรู้เพิ่มมันทำให้เรารู้เพิ่มมากขึ้นพอเรารู้เพิ่มมากขึ้นนะคะในขณะที่คนอื่นเขารู้น้อยกว่าเรา มันกลายเป็นว่าเราเก่งไปเฉยเลยทั้งที่ความรู้สึกเรายังไม่ได้เก่งจริงๆนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้เพิ่มมากกว่าคนอื่นมันเลยทำให้เราจับทริคได้อ๋อ ถ้าเราเพียงแค่รู้บางสิ่งบางอย่างมากกว่าคนอื่นนะคะหรือรู้สิ่งนั้นน่ะ หมายถึงว่ารู้ไปจนสุดจริงๆอ่ะรู้ไปจนสุดจริงๆในขณะที่มีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้รู้เท่าเรากลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนเก่งในเรื่องนั้นไปโดยปริยาย อันเนี้ย ใช้คำว่าพอจะเข้าใจเนาะเห็นภาพเนาะแล้วเมื่อเรารู้เรื่องนั้นใช้คำว่ารู้เรื่องนั้นไปสุดๆจริงๆอ่ะ เงินมันจะวิ่งเข้ามาจากกลุ่มคนที่ไม่รู้แล้วเขาอยากจะรู้ อันนี้คุณพอจะเห็นภาพไหมว่าบางอย่างเราไม่ได้ต้องการอยากจะเอามาสร้างรายได้จริงๆเราไม่อยากจะเอามันมาสร้างเป็นเม็ดเงินแต่ใช้คำว่า คนภายนอกอ่ะ เขา กระตุ้น ขอร้องขอความร่วมมือให้เราคิดเงินเถอะเขาเกรงใจหรือว่าบางอย่างคุณทำเงินได้นี่คุณเอามาคิดสิเขาพร้อมที่จะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทำเป็นคอร์สออนไลน์ แชร์แบ่งปันหรือว่าทำเป็นอีบุ๊กก็ตามแต่นะคะ เห็นไหมทั้งๆที่ตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาสร้างเม็ดเงินเนาะกลายเป็นว่าเงินมันวิ่งเข้าหาคุณจนบางทีคุณตั้งตัวไม่ทันหรือว่ามันเข้ามามากมายอันนี้ฟังจากของอาจารย์บัณฑิตนะอาจารย์ก็พูดให้แนวคิดแบบนี้เหมือนกันว่าการที่เราสร้างคุณค่าให้คนอื่นก่อนแล้วเงินมันวิ่งตามมาทีหลังเพราะแบบนี้เพราะถ้าเราตั้งใจมาขาย นะคะมันไม่ค่อยมีคนอยากซื้อหรอกแต่ถ้าเราตั้งใจมาให้โดยไม่ได้หวัง เงินไม่ได้หวังรายได้อะไรเลยนะแต่ว่าคนที่เขารับไปอ่ะเขาเป็นคนหยิบยื่น เงินให้เราเองนะคะแล้วเขาก็บอกว่า ช่วยขยายฐานเนาะ หมายถึงว่า อันเนี้ยถ้าถามครูมันเป็นเรื่องจริงจริงๆนะเมื่อไหร่ที่เราออกมาให้คุณค่าผู้คนออกมาสร้างสิ่งดีๆหรือพลังงานดีๆให้กับผู้คนเนี่ยคนที่เขาใช้ว่าเหมือนเป็นแฟนคลับเราจริงๆอ่ะคนที่เขารับรู้ถึงคลื่นพลังงานที่เราสื่อไปให้เขาจะกลับมาสนับสนุนเราในรูปแบบอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบอกต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอาสิ่งที่เราแชร์แบ่งปันนะคะไปสร้างคุณค่าต่อหรือว่าเอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาให้ดีขึ้นอันนี้ถือว่ามันเป็นกำไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเยอะแยะมากมาย สวัสดีค่ะโค้ชน้อย เห็นด้วยทุกอย่างอยู่ที่เรารู้หรือไม่รู้ใช่ค่ะใช่ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ นี่แหละวันนี้ก็มาแชร์ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกทักษะเพียงแค่อย่างเดียวก็พอนะคะให้ชำนาญ ให้เราชำนาญแล้วก็ให้เรารู้ในสิ่งนั้นจริงๆสิ่งนั้นรู้ในสิ่งนั้นจริงๆนะคะรู้จริงๆรู้มากรู้น้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับเราก็แล้วกันนะคะว่าเราอยากจะรู้ไปมากแค่ไหนแต่สิ่งสำคัญก็คือ ความรู้มันไม่มีวันหมดยิ่งเรียนไปลงมือทำไปศึกษาหาความรู้เพิ่มอันนี้ครูบอกแล้วว่ามันเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ง่ายที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเราจะเคยเห็นตอนเราเป็นนักเรียนเนาะบางทีเราเรียนไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะคะเรียนสะสมความรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราไม่ลงมือทำสักทีความรู้นั้นมันก็คือ มันค่อยๆเลือนหายไปตอนแรกเราเรียนเราเข้าใจเนาะเรียนเข้าใจแรกๆแต่พอสักพักเรื่องใหม่มันมาน่ะของเก่ามันก็เริ่มลืมไปใช่ไหมคะลืมไปแต่เมื่อไหร่ที่เราเรียนไปด้วยลงมือไปด้วยนะคะลงมือทำไปด้วยเอาบทเรียนที่เรียนแหละลงมือทำไปด้วยลองผิดลองถูกไปด้วยคุณจะเห็นใช้คำว่าจะเริ่มเข้าใจ ในเรื่องที่เราเรียนนั้นได้มากขึ้นแล้วก็มันจะเพิ่มความรู้ว่าไอ้ที่เราทำพลาดเอ๊ะมันพลาดตรงไหนเรายังไม่รู้ตรงไหนเรายังไม่เข้าใจในตรงไหนนั่นแหละค่ะมันจะเป็นใช้คำว่า เป็นการเพิ่มความอยากรู้ให้เราแล้วมันจะทำให้เราไปเรียนรู้เพิ่มเติมว่าไอ้ที่เรายังทำไม่ถูกไอ้ที่เรายัง ทำผิดพลาดอยู่มันเกิดจากตรงไหนเกิดจากเรายังไม่รู้ในข้อไหนนั่นเองมันจะขยายตรงนี้แหละค่ะมันจะไปช่วยขยายความไม่รู้ของเราทำให้เรารู้มากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ความไม่รู้ของเรานี่แหละมันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราหาความรู้เพิ่มแล้วก็เราจะสามารถช่วยแก้ปัญหาให้คนที่ไม่รู้เหมือนเราในตอนนั้นน่ะ ให้เขาเจอทางออกได้เพราะบางคนพอไม่รู้ใช่ไหมคะพอไม่รู้เขาก็ไม่ไปขยายองค์ความรู้ให้มันเพิ่มมากขึ้นว่าไอ้ที่เราไม่รู้มันคืออะไรแล้วมันมีวิธีแก้ยังไงไหมบางคนจบแค่นั้น แต่เราขยายต่อแล้วเราก็สามารถแชร์ตรงที่เราแก้ไขเนี่ย ให้คนอื่นที่เขาเจอแบบนี้แล้วเขาก็ยังไม่รู้ให้เขารู้ได้บางคนแบบอ๋อ มันมีวิธีแบบนี้เหรออุ้ยฉันยังไม่เคยรู้เลยไม่เคยศึกษาต่อเห็นไหมคะมันก็ไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาทีเนี้ยพอคนลักษณะเนี้ย เขาเจอปัญหาแล้วเขารู้ว่าเราอ่ะ ศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันกับเขาแล้วรู้ว่าเราอ่ะชำนาญในด้านนี้มากกว่าเขาเขาจะไปถามคนอื่นไหมก็ไม่เขาก็จะมาถามเรานี่แหละซึ่ง มีความรู้มากกว่าหรือว่า มีประสบการณ์หรือว่าชำนาญในเรื่อง เดียวกับที่เขาสนใจนี้มากกว่าสุดท้ายเขาก็จะมาหาเราแล้วการที่คนมาให้เราช่วยแก้ไขปัญหานะคะสิ่งที่ตามมามันมักจะเป็นรายได้เสมอแต่ว่ารายได้มากหรือรายได้น้อยอันนี้ก็แล้วแต่บริบทเนาะแต่สิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้แล้วก็เกิดความชำนาญในเรื่องนั้นจริงๆนะคะคุณไม่ต้องกังวลเลยว่า คุณจะไม่มีรายได้ คุณจะไม่มีลูกค้า คุณจะไม่มีเงินเข้า มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า มันมีคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้เหมือนที่ครูบอกแล้วคนที่ไม่รู้เขาจะไปหาใครเขาก็ต้องไปหาคนที่รู้ไปให้คนที่รู้ช่วยแก้ไขปัญหาไปให้คนที่รู้แล้วก็ชำนาญเรื่องนั้นๆนะคะช่วยปลดล็อกให้เขาช่วยแก้ปัญหาให้เขาช่วยไขข้อข้องใจให้เขาหรือช่วยเปิดสิ่งที่เขาไม่รู้ให้เขาสามารถรู้ได้ถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกอันนี้ถูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่า ขอให้เรารู้ แล้วก็ชำนาญในเรื่องนั้นจริงๆรับรองว่าคุณสามารถ ใช้คำว่าสามารถเอาตัวรอดได้ทุกวิกฤตนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้หวังว่าข้อมูลของครูจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนได้เอาไป มองหาตัวเองเนาะว่าตัวเอง รู้เรื่องไหน มากๆชำนาญเรื่องไหนมากๆใช่ไหมคะแล้วก็เราก็พัฒนาตรงนั้นให้มันกว้างมากขึ้นหาองค์ความรู้ให้มากขึ้นเรียนรู้ไป ลงมือทำไปด้วยไม่ว่ามันจะ ใช้คำว่าไม่ว่าการลงมือทำนั้นมันจะ ให้มาซึ่งผลลัพธ์ ที่ดีหรือไม่ดีแต่อย่างน้อยบทเรียนที่เราเรียนมามันก็ทำให้เรารู้ว่าบทเรียนนี้มันใช่หรือมันไม่ใช่ เราทำแล้วมัน work หรือมันไม่ work นะคะเพราะถ้าเราเรียนแล้วไม่ลงมือทำไปด้วยเราจะไม่ค่อยเกิดทักษะ เพราะการลงมือทำมันทำให้เราใช้คำว่าเกิดความชำนาญได้ลองทำแล้วแล้วการทำครั้งแรกสมมติว่ามันยังไม่ใช่เราก็ทำครั้งที่สอง นะคะเหมือนที่ครูแชร์คราวก่อนก็คือ คนทำก็คือคนได้ คนไม่ทำก็คือคนไม่ได้เพราะฉะนั้นมันไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีผิดเราจะไปโทษว่าคนไม่ทำผิดไม่ได้นะคะอันนี้ถ้าถามครูครูไม่เห็นด้วย คนทำก็คือคนที่ได้คนไม่ทำก็คือคนไม่ได้มีแค่นั้นค่ะไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าผิดนะคะทุกคนคือถูกทั้งคู่นะคะถูกทั้งคนที่ทำแล้วก็คนที่ไม่ทำแต่ผลลัพธ์แตกต่างกันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้น คนที่ลงมือทำนะคะเราต้องเป็นคนที่คิดบวกนะว่าก็ยังมีคนที่ไม่รู้อีกเยอะเพราะฉะนั้นคนที่เขาเต็มใจที่จะขยายความไม่รู้ของเขาเราก็ไปให้ประโยชน์กับคนนั้นแต่ถ้าคนที่ยังไม่รู้แล้วเขาไม่อยากได้องค์ความรู้เหล่านี้เพิ่มก็ไม่เป็นไรก็ยินดี นะคะยินดีที่ได้รู้จักก็แค่นั้นเองค่ะ <laughs> เราไม่ต้องไปอะไรมากเนาะอันนี้ก็ ชีวิตของเราจะได้ใช้คำว่าอะไรนะ จะได้ไม่ลำบากเนาะจะได้ไม่ลำบากถ้าคนที่ มีทัศนคติเดียวกับเราเราก็ไปต่อคนที่ทัศนคติต่างกับเราเราก็ไปต่ออยู่ดีไม่ได้เกี่ยวกับเขานะคะอันนี้เกี่ยวกับเราคนเดียวเกี่ยวกับเราล้วนๆเลยเหมือนที่ว่าเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่ได้อยู่กับคนอื่นนะคะอยู่กับเราเท่านั้นคนเดียวจริงๆเพราะว่า คนอื่นเข้ามาแล้วเขาก็ไปเราก็แค่ไปต่อแค่นั้นเองไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ตามแต่เราก็แค่เดินไปเดินไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องใช้คำว่า ไม่ต้องไปเอาอะไรมาแบกมากมายเนาะไม่ต้องเอาอะไรมาแบกมากมายไม่ต้องเอาความคิดของคนอื่นมาใส่ชีวิตของเราเพราะมันเป็นของคนอื่นเราต้องมาโฟกัสที่เราคนเดียวพอว่า คนอื่นเห็นด้วย ก็คือเห็นด้วยยังไงเราก็ไปต่อคนอื่นไม่เห็นด้วย ก็ไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรแต่เราก็ไปต่อแค่นั้นเองค่ะคนเราไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าผิด ทำก็คือได้ ไม่ทำก็คือไม่ได้แค่นั้นเองอันนี้คำของหลวงตามะอันนี้ท่านให้มานะคะท่านบอกว่าการสวดมนต์เนาะ ถ้าเราอยากรู้ว่า ธรรมะให้อะไร ก็ลองสวดมนต์ดู ถ้าใครที่สวดมนต์แล้วก็จะรู้แต่ถ้าใครไม่สวดก็ไม่รู้แค่นั้นเองแต่ถ้า คนไม่สวดแล้วถามแต่ไม่ลงมือทำท่านก็บอกว่า ก็ไม่ทำมันก็ไม่ได้มันก็ไม่เห็นแต่คนทำ ก็ได้ก็เห็นว่าทำแล้วได้อะไรแต่ถ้าคนไม่ทำแล้วเฝ้าแต่คอยถามว่าทำแล้วมันเห็นอะไรทำแล้วมันได้อะไรทำแล้วมันดีอย่างไรท่านก็บอกว่าไม่มีคำตอบให้เพราะถึงตอบไป เขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่เห็นมันต้องลงมือทำก่อนถึงจะรู้ถึงจะเห็นเหมือนกันค่ะถ้าทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่ได้ก็แค่นั้นเองแต่ถ้าเราทำแล้วเราได้ใช่ไหมคะอันเนี้ยเราก็เล่าให้เขาฟังได้ นะคะว่าทำ แล้วมันได้แบบนี้ แต่เขาจะทำหรือไม่มันเรื่องของเขาอันนี้ไม่ใช่เรื่องของเราแล้วเนาะมันไม่ใช่เรื่องของเราแล้ววันนี้ครูเต่าก็มาให้อีกหนึ่งทัศนคติบวกกับทุกคนนะคะว่า จริงๆเรื่องราวบนโลกนี้ทั้งหมด มันขึ้นกับตัวเราเพียงแค่คนเดียว คนเดียวอยู่ที่เราเป็นคนตัดสินใจว่าเราจะเอาหรือเราจะไม่เอาเราอยากจะเป็นคนที่ รู้อยากเป็นคนที่เก่งหรืออยากคนที่ชำนาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือเราอยากจะเป็นคนที่ เอาแค่นี้ก็พอแหละ พึงพอใจแค่นี้จะเป็นคนที่แบบ เช้าชามเย็นชามอย่างนี้ต่อไปตลอดชีวิตหรือเป็นคนที่ใช้ชีวิต ชิวๆขี้เกียจขี้เกียจไปอย่างนี้ตลอด ก็แล้วแต่เราเราเป็นคนเลือกทั้งหมดนะคะไม่มีใครเลือกให้เราทั้งสิ้นเราจะไปบอกว่าเกิดมาแล้วแบบ พ่อแม่เป็นอย่างนั้น สังคมเป็นแบบนี้ นะคะต้นทุนน้อยเศรษฐกิจเป็นอย่างนู้น ผู้คนรอบข้างเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะถ้าถามครูอ่ะมันเป็นข้ออ้างนะคะมันเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะให้เราเป็นคนขี้แพ้ พูดอย่างนี้ก็ได้เนาะ มันเป็นข้ออ้างเพราะว่า เราก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะคือเราเปลี่ยนเลย เหมือนที่เรารู้ว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำแล้วมันดี แต่เราไม่ทำ แต่อยากได้ดีไหมอยากได้อยากเป็นคนดีไหมอยากเป็นแต่ทำไหมไม่ทำจะได้ไหมก็ไม่ได้ตรรกะก็ตรงไปตรงมามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนวันนี้ก็ ขอบคุณพี่ตุ๊กตานะคะขอบคุณโค้ชน้อยเนาะขอบคุณอาเหลียวขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทักทายขอบคุณสำหรับการเชิญแชร์แล้วก็แบ่งปันนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเยอะมาก สวัสดีค่ะคุณพี่ป้อม ขอบคุณนะคะ มีความสุขในวันศุกร์ ลงมือทำเท่านั้นใช่ค่ะลงมือทำเท่านั้นค่ะทำไปเรื่อยๆทำเท่าที่เราทำได้อันนี้อยากบอกนะคะ ทำ เท่าที่เราทำได้แล้วก็ทำบนพื้นฐานของความสุขของตัวเองนะคะ เพราะการลงแรงแล้วก็ลงเวลามันอยู่ที่เราคนเดียวแต่ว่าการลงแรงแล้วก็ลงเวลาต้องถามว่ามันต้องอยู่บนพื้นฐานของความสุขของเราด้วยว่าเรามีความสุขที่จะทำเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำบนพื้นฐานของความทุกข์ การลงแรงแล้วก็ลงเวลามันจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่ถ้าเรามีความสุขในการทำวันละ1 ชั่วโมงวันละ2 ชั่วโมงวันละครึ่งชั่วโมงก็ตามแต่เรามีความสุขในโมเมนต์นั้นจริงๆนะคะการทำนั้นแม้มันจะ ประสบผลสำเร็จเร็วหรือประสบผลสำเร็จช้าหรือมันไม่ประสบผลสำเร็จเลยเราก็จะไม่ค่อยจะซีเรียสกับมันเท่าไหร่เพราะอย่างน้อยการที่เราได้ทำมันก็คือหนึ่งในความสุขของเราแล้วเราได้มันแล้วเรียบร้อยว่าอันนี้คือความสุขจบพอประสบผลสำเร็จก็โอเคไม่ประสบผลสำเร็จก็ไม่เป็นไรยังไงเราก็ไปต่ออยู่ดีเห็นไหมคะเราจะไม่ค่อยมีความเครียด ใช่ว่าไม่ค่อยมีความเครียดกับการที่ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะถ้าเรามีความเครียดว่าทำครั้งนี้มันต้อง success มันต้องประสบความสำเร็จหรือทุกคนต้องทัศนคติเดียวกับเราสิทุกคนต้องเห็นในสิ่งที่เรา นำเสนอสิ่งดีๆสิมันไม่จำเป็นค่ะมันไม่จำเป็นครูบอกเลยมันไม่จำเป็นเพราะว่า มันต้องดูสารตั้งต้นของเราก่อนถ้าสารตั้งต้นของเราว่าเราแค่มีความสุขในการได้ทำเราแค่มีความสุขในการแชร์แบ่งปันสิ่งดีๆออกไปนะคะคนที่รับ เขาจะรับหรือไม่รับก็เรื่องของเขาแต่หน้าที่เราคือส่งต่อเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆแบ่งปันโมเมนต์ดีๆนะคะคนที่เขามีความสุขกับโมเมนต์นี้ก็มีคนที่ไม่มีความสุขกับโมเมนต์นี้ก็มีแต่มันอยู่ที่เราคนเดียวว่าเอ้ยแต่ฉันมีความสุขในการที่ได้มาแชร์ได้มาแบ่งปันได้มาบอกกล่าวได้มาให้โอกาสแล้วนะแต่ว่าคนที่เห็นด้วยก็ดีไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงเราก็ยังจะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองเห็นไหมคะว่าคนที่มีความสุขคนแรกก็คือเราต่างหากที่มีความสุขทีเนี้ยพอเราเห็นแล้วว่าเอ้ยเราทำแล้วเรามีความสุขนี่นะเรื่องที่เราทำมันก็เป็นเรื่องราวดีๆนี่นะ แม้คนอื่นจะเห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้างก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีความสุขหลังจากนั้นล่ะค่ะความสุขเหล่านี้แหละมันจะสื่อออกไปเองว่าทุกครั้งที่คุณทำคุณมีแต่ความรู้สึกดีๆคุณมีความสุขที่แชร์แล้วก็แบ่งปัน คนที่เขาคลื่นเดียวกันกับเราจะค่อยๆเข้ามาเองอะค่ะเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากมายอันนี้ครูพยายามย้ำนะคะว่า จงอยู่บนพื้นฐานของความสุขเราก่อนเพราะทุกอย่างที่เราทำ เราอยากให้ตัวเองมีความสุขใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าตัวเรามีความสุขก่อนเริ่มต้นมันก็จบ ที่ความสุขของตัวเราเองนั่นแหละค่ะ เอาใจทำว่าถูกต้องค่ะเอาใจแล้วก็ความรู้สึกดีๆของเรานะคะออกไปทำแล้วทุกอย่างมันจะออกมาดีเอง วันนี้ก็ครูเต่าก็แชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณครูพี่ป้อมขอบคุณพี่ตุ๊กตาขอบคุณโค้ชน้อยขอบคุณอาเหลียวแล้วก็ทุกคนที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง สำหรับใครที่รักสุขภาพแล้วก็ อยากให้สุขภาพ สร้างรายได้ด้วยเนาะคราวหน้า ครั้งหน้าครูจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันเรื่องทัศนคติเรื่องเหล่านี้นะคะหมายถึงว่าสร้างรายได้และให้เราด้วยเป็นทัศนคติบวกเกี่ยวกับการมองในการสร้างรายได้ ให้กับทุกคนนะคะไว้เดี๋ยวเรา มาพูดคุยกันในเรื่องนี้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับพลังงานดีๆกำลังใจดีๆสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ